ทำไมคุณต้องได้รับวิตามิน D3 แคลเซียม แมกนีเซียมทุกวัน งานวิจัยใหม่ชี้ชัด คนที่มีระดับวิตามิน D3 ต่ำมีความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ วิตามิน D3 และความเสี่ยงโรคมะเร็ง งานวิจัยจาก National Cancer Institute USA พบว่า ผู้ป่วยมะเร็งจำนวนมากกว่า 75%มีระดับวิตามินดีต่ำกว่าค่ามาตรฐาน และหลายกรณีพบว่าไม่มีการรับประทานวิตามิน D3 เสริมเลย แคลเซียม แมกนีเซียม ดูดซึมดีเสริมกันได้จริง งานวิจัยจาก Harvard T.H. Chan School of Public Health ระบุว่า แมกนีเซียมเป็นตัวช่วยให้แคลเซียมดูดซึมได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงกระดูกพรุนในระยะยาว แล้วถ้าไม่เสริมจะเกิดอะไรขึ้น ปวดเข่าปวดข้อเวลายืนนาน ออกกำลังกาย กล้ามเนื้อตึงชาตามแขนขา เหนื่อยง่ายเหมือนไม่มีแรงจากภายใน เสี่ยงต่อมะเร็งบางชนิดภูมิคุ้มกันต่ำ ทำไมต้องซื้อจาก GERSEASELECT ของปลอมเยอะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เรานำเข้าเองจากเยอรมนีทุกกระปุกล็อตใหม่หมดอายุยาว ไม่มีการเก็บค้างสต็อก ไม่มีการเปลี่ยนฉลาก ไม่มีการรีแพ็คสั่งกับเราผ่านไลน์ได้รับของจริง 100%จัดส่งไวทั่วไทยมีเลขพัสดุเช็คได้ แอดไลน์เลยตอนนี้เพื่อรับสิทธิ์ 875LCTSJ ทักไลน์ 875LCTSJ เพื่อรับของก่อนล็อตนี้หมด GERSEASELECT